ดูความรักนะคะของแม่ที่มีต่อลูก เนี่ย อ้อมกอดของแม่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนนะคะ ก็รักลูก ดูนะคะ เป็นความน่ารัก กอดลูกน้อยไว้ในอ้อมกอด ตัวทะเล้นก็นอน ดูท่านอนของเขานะคะ กระดุกกระดิก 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 แต่ตัวนี้นี่อ้อมกอด อ้อมกอดของแม่ อบอุ่นที่สุดนะคะ น่ารักที่สุด สายฟ้า สายฟ้า ขานก่อนเร็ว สายฟ้า แม่สายฟ้า ดูนะคะ ดูอ้อมกอดของเขาที่กอดลูกเขาไว้ น่ารักมาก ลูกเพิ่งคลอดนะคะ ลูกเพิ่งคลอดมาวันที่ 10 เดือน 10 เก็บภาพความประทับใจนะคะ อ้อมกอดของแม่